กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่ในช่อง ISU อีกแล้วนะครับเราจะมาแนะนำผู้เล่นสายฟรีครับผมรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยพี่ผมอยากรู้ว่าเกมนี้เนี่ยสายฟรีมันอยู่ได้ไหมมันเล่นสู้กับสายเติมได้ไหมมัน pay to win หรือเปล่าเกมนี้นะครับผมขอบอกกันเลยว่าเกมนี้เนี่ย แบ่งเป็นสัดส่วนเนี่ยผมให้ ฝีมือ 50 ฝีมือตั้งต้นเลย 50 นะครับเติม 30 อีก 20 คือดวง หลายๆคนจะงงว่าโอ้พี่เกมบาสมันจะมาใช้ดวงได้ยังไงพี่มันก็ใช้ฝีมือสิอะไรอย่างเงี้ยดวงใครเล่นเกมนี้จน rank peak หรือเล่นมาบ่อยๆมึงจะรู้ว่าดวงโคตรสำคัญมันจะมีบางเกมเรื่องแบบไอ้เหี้ยเกมมันบังคับให้มึงแพ้มีใครเป็นปะใครเล่นเกมนี้เคยรู้สึกเหมือนกูไหมแบบมันจะมีบางเกมแบบคือเกมมันบอกให้มึงแพ้อะมึงต้องแพ้มึงส่งบอลบอลมึงหล่นมึงชู้ตมึงไม่โล่มึงไม่ลงมึง rebound อยู่ใกล้มึงไม่ได้คือแบบ fail ทุกอย่างก็คือบังคับมึงแพ้นะครับอาจจะมีดวงมาเกี่ยวแล้วนิดนึง 20% แต่ว่าถ้าพูดตรงๆก็โอเคครับสายฟรีเล่นได้สู้ได้ครับผมมาแล้วหัวข้อต่อไปนะครับพี่ครับถ้าผมจะเป็นสายฟรีอยากเล่นเกมนี้เนี่ยตัวฟรีตัวไหนที่น่าปั้นคำถามนี้น่าสนใจมากเพราะหลายๆคนเนี่ยอยากมาเล่นเกมนี้แล้วแบบจะตั้งตัวเป็นสายฟรีหรือไม่อยากเติมเยอะใช่ไหมเราไม่รู้ว่าตัวไหนเนี่ยมันน่าปั้นกลัวแบบถ้าไม่ดูคลิปนี้ก่อนไปปั้นตัวอื่นแล้วมันจะเสียดายอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวแนะนำให้ฟังเลยแล้วกันนะครับจากประสบการณ์นะผมเล่นเกมนี้มาก็2อาทิตย์กว่าไม่ถึงเดือนนะครับแต่ว่า rank peak 30 กว่าดาวแล้วนะครับก็พอจะบอกได้ว่าตัวไหนที่แบบว่ามีประโยชน์มากๆนะครับเวลาเจอใน rank อะไรเงี้ยตัวสายฟรีนะครับเอาเริ่มทีละตำแหน่งเลยไหมทีละตำแหน่งเลยแล้วกันนะครับใครอยากเล่นตำแหน่งไหนก็เลื่อนไปดูตำแหน่งนั้นแล้วกันนะครับเอา C ก่อนแล้วกันนะครับเซนเตอร์นะครับตัวฟรีนะครับสายฟรีตัวม่วงตัวทองเอ้ยตัวม่วงกับตัวใช้เงินซื้อนะครับจะมีคาเปล่าอาเดบายอโพชิงกิตนะครับผมเนอร์กิตอดัมอะไรประมาณนี้นะครับผมตอนนี้นะครับถ้า meta สายฟรีแบบแต่โพชิงกิตนี่ ไม่มีแจกนะครับแต่ว่าต้องไปเปิดตัวม่วงแต่ตัวม่วงมันก็หาได้ไงมันก็ถือว่าเป็นสายฟรีนะแต่ถ้าให้แนะนำนะครับยืนหนึ่งผมให้แบมอาเดบายอสายฟรีเซนเตอร์แบมอาเดบายอคือที่หนึ่งอันนี้คือสายฟรีนะหัวข้อแล้วคือสายฟรีนะครับไม่ได้พูดถึงพวกตัวทองนะครับตัวทองมันเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับสายฟรีที่น่าปั้นและพอจะสู้ตัวทองได้เลยคือแบมมาเดบายอครับมี ulti rebound นะครับวิ่งไวลักไก่ยิง2แต้มได้ช่วยเพื่อนได้เยอะมีท่าบล็อกคือโดยรวมคือเซนเตอร์สายฟรีที่ คุ้มค่าที่สุดในการปั้นนะครับผมพี่แล้วมีตัวไหนอีกไหมที่ไม่ใช่แบมอะไรเงี้ยเผื่อผมชอบตัวอื่นอ่ะผมให้อีก2ตัวครับพอชิงกิตกับคาเปล่า ลองมาเป็น2ตัวนี้คาเปล่าจะกดมาก็ต่อเมื่อคุณเจอพวกสาย dunk มันจะเป็นตัวแก้ทางกันแล้วอันนี้มันจะพวกมันเป็นการแก้ทางใน rank แล้วว่าถ้าคุณเจอตัวสาย dunk เนี่ยคุณก็เปลี่ยนจากแบมไปเล่นคาเปล่าได้หรือไปเล่นโพชิงกิต ฉีกยิง3แต้มก็ได้บล็อกก็ได้ครับได้หมด rebound ก็ดีครับแต่ว่าถ้าเอาเบอร์หนึ่งคุ้มสุดปั้นสายฟรีคือแบมมาเดบยอครับเซนเตอร์ ต่อไปครับเป็น PF นะครับ Power Forward นั่นเองนะครับก็ทำหน้าที่คล้ายๆเซนเตอร์เหมือนกันแต่ว่าจะเพิ่มความรุนแรงความ dunk ความเล่น ฉีกให้เพื่อนได้เหมือนกันนะครับถ้าเป็นสายฟรีผมแนะนำ ผมเชียร์จูริโอว่ะคนละสถานการณ์อะแต่ถ้าให้ผมเชียร์ผมเชียร์จูริโอเพราะจูริโอแจกเยอะมากใน Battle Pass แจกในนู่นในนี่เยอะมาก ซึ่งเราสามารถทำจูริโอ N7 ได้ง่ายๆเลย นี่ขนาดผมไม่ได้อะไรมากผมยัง N6 เลยนะจูริโอ N6 ดูดิ overall 200อะและเก่งมาก rebound ได้มีท่า rebound dunk เลย มีท่าวิ่งประกบ มีท่าพุ่งไปตบ โดยรวมแล้วเป็น PF ฟรีที่มองว่าคุ้มที่สุดและเล่นได้ดีที่สุดนะครับรองลงมาก็ไซออนครับไซออนก็จะเอาเป็นตัวไปตบนะครับ แต่ว่าถ้าทำมาหากินมันน้อยครับไซออนเอาไว้ตบอย่างเดียวนะครับ โดยรวมผมว่าจูริโอ PF สายฟรีดีที่สุดครับผม ไปที่ SF Second Forward นะครับผม Second Forward สายฟรีผมยกให้ ก็น่าจะเป็นจอร์ดนะครับ คือ SF อะตัวเล่นมันน้อยมากเพื่อนๆ ตัวที่ดีๆ คือตัวเติมทั้งนั้นเลยนะครับ SF ผมบอกก่อนนะ ไม่ใช่ว่า SF ไม่มีตัวดีนะ ตัวดีๆมีแต่มันต้องซื้อต้องเติมตัวทองตัวทองอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็คือจอร์ดครับ มันก็ไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็เล่นได้ครับ จอร์ดวิกกินอะไรประมาณนี้ 2 ตัวนี้อะผมให้ 2 ตัวเลยแล้วกัน จอร์ดกับวิกกินนะครับเล่นได้นะครับ SF แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเล่นกันนะถ้า rank สูงๆนะครับ แต่ถ้าจะเล่นอยากเล่นจริงๆในตำแหน่งนี้ก็จอร์ดนะครับผมพอจอร์ดเล่นได้ดี ต่อไปเป็น SG ครับผมตำแหน่งยิง 3 แต้มตัวเล็กๆ พิ้วๆนะครับผมตัวไหนดี อันนี้ผมขอบอกเลยว่า สายฟรี SG นะกูจะบอกให้นะ ในความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ผมเล่นมา rank peak นะ ผมว่าแม่งเก่งกว่าเคอรี่อีกบางตัว ผมยกให้บุ๊กเกอร์เลย เย็ดเค บุ๊กเกอร์นี่คือมันเป็นตัวฟรีได้ยังไงวะ skill แม่งโคตรโกงเลยเฮียท่าหมุนอะหมุนพอรับบอลแล้วหมุนนะคือฉีกหลุดหมด คุ้มค่าโคตรๆในการปั้นใครเลือกตัวละครได้เลือกบุ๊กเกอร์นะครับ ปั้นบุ๊กเกอร์เลย หรือถ้าคุณชอบเล่นเกมรับด้วย หรืออยากเอาไปแก้ฝั่งเขาแบบฝั่งเขายิงแม่นฝั่งเขาหยิบเคอรี่มา ถ้าอยากเอาไปแก้ด้วยและอยากยิง 3 แต้มด้วยทอมสันบุ๊กเกอร์ and ทอมสัน is the god นะครับสองตัวนี้ปั้นไว้ไม่เสียหายแน่นอนนะครับ โคตรแบบเล่นได้เลย rank peak เอาไปหยิบไปเล่นได้เลยครับผมเล่นคู่กับโจกิจนรกแตกครับบุ๊กเกอร์เนี่ยผมบอกให้แต่ถ้าแนะนำอันดับหนึ่งผมให้บุ๊กเกอร์ถ้าเกมรับผมให้ทอมสันนะครับเกมรับทอมสันดีมากรบกวนดีมากครับยิงไม่ลงเลย ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็น PG ครับเป็นตำแหน่งที่ยอดนิยมแม่งต้องมีแทบทุกตาเลยนะครับสำหรับ PG นะครับ สำหรับสายฟรีก็ มันชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับเขายืนหนึ่งมาเสมอมาอยู่แล้วนะครับลูก้าดอนซิกนะครับหรือว่าลูก้าโมริกของเรานั่นเองนะครับ ลูก้าดอนซิกเป็นตัวฟรีและแจกด้วยมีทุกคนนะครับแทบไม่ต้องแนะนำหรอกนะครับมีกันอยู่แล้วนะครับปั้นให้สุดเลยครับเก่งแน่นอนอย่าไปคิดว่าโอ้โหพี่ตัวแจกฟรีเขาให้มาฟรีแม่งตัวกากแน่เลยตัวโคตรเกรียนนะครับคือมันจะมีท่าอะไรมันก็ไม่รู้อะถ้าเรายืนอยู่หน้ามันแล้วมันใช้ท่านั้นอะวงรบกวนมันอะมันจะหดลงจนแบบกลายเป็นเราไม่รบกวนมันเฉยเลยกูยืนอยู่หน้ามันเนี่ยมันชูดกูยืนอยู่ข้างหน้ามันเลยแม่งไม่ขึ้นรบกวนไม่รู้เป็นเพราะเหี้ยอะไรเหมือนกันหลายทีมากแล้วยิงลง3ยิงลง3ยิงลง3โคตร double เกียนตัวนี้ปั้นให้สุดไปเลยครับสำหรับสายฟรีนะครับดอนซิกนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสายฟรีที่ผมแนะนำให้ปั้นนะครับถ้าคุณเริ่มเล่นเกมนี้สักพักหนึ่งนะครับแนะนำให้ปั้นได้เลยครับไม่ต้องกลัวเสียดายเพราะอย่าลืมนะครับว่า ทุกๆตัวถ้าคุณปั้นไปแล้วนะครับ และคุณมีเงินสักวันหนึ่งคุณอยากเป็นผู้เล่นสายเติม และคุณมีเงินและอยากได้ตัวใหม่หรือบังเอิญเปิดได้ตัวทองขึ้นมาทำไงพี่ ผมก็ไม่มีตังค์ไปอัพตัวทองอดีตผมอัพตัวฟรีที่พี่บอกไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรครับ เราสามารถ reset ทุกอย่างที่เราอัพไปกดปุ๊บกลับมาเป็นเหมือนเดิมศูนย์แล้วคุณก็เอาของทุกอย่างไปอัพให้ตัว ทองได้เลย แต่แค่ skill มันจะต้องใช้คนละแบบกันเท่านั้นเองครับ แต่ว่าไอ้การ์ดสีเขียวใช้ร่วมกันได้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงใช้ได้แน่นอนนะครับผมก็อย่าลืมปั้นนี่ให้สุดด้วยนะครับ อย่าลืมปั้นpartner นะครับซื้อทุกอาทิตย์นะครับ ซื้อ partner แต่3แต้มก็ซื้อไปนะครับ ให้มันครบแล้วอัพอัพอัพให้มันครบเลเวล5ให้ได้นะครับ มันจะได้เก่งๆขึ้นนะครับผมประมาณนี้ คำถามต่อไปแนะนำนิดหน่อยนะครับ สายฟรีหาเพชรจากไหนได้บ้างครับพี่เพชรเนี่ยหาจากไหนได้บ้างมันเยอะแยะหลายที่ไปหมดเลยครับเอาอันดับแรกก่อนแล้วกันครับ Battle Pass ต่อให้ใครเป็นสายฟรีนะแต่ผมขออนุญาตรบกวนเลย ถ้าเติมได้เติมดีกว่า Battle Pass นะมันคุ้มมากเพื่อนๆมันคุ้มมาก มันไม่กี่ร้อยมัน200กว่าบาทเองเพื่อนๆเติม200ซื้อ Battle Pass เนี่ยก็ถือว่ายังเป็นผมก็มองว่ายังเป็นสายฟรีอยู่นะไม่ได้ไปเติมแพ็คอะ ถ้าสายไม่ฟรีคือยังไงสายเติมคืออะไรเนี่ยเติมแพ็ค limited time ซัดหมดร้านเนี่ยเอาหมดเหมือนผมเนี่ยเอาหมดนะครับอีเวนต์อีวงอีเวนต์อันนี้นะครับจัดหมดนะครับ Daily Party Membership เอาหมดนะครับตั๋วส้มมีที่ไหนซัดหมดอันนั้นนะคือสายเติมแต่ถ้าแค่ Battle Pass มันทุกเกมมันมีอยู่แล้วอ่ะมันก็ถือว่าเป็นสายฟรีอะผมว่าเติมไว้ดีสุดครับได้เพชรตลอดได้อัพตัวตลอดได้ตั๋วม่วงโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับคุ้มแน่นอนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนะนำตัวละครสายฟรีที่น่าปั้นนะครับปั้นและคุ้มแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะเสียดายทีหลังนะครับคนเล่นกันเยอะนะครับ rank peak เจอตลอดก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับอยากดูอะไรก็พิมพ์มาบอกได้แล้วครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับบ๊ายบาย